วานนี้นะครับลุงแมวมีเหตุการณ์2เหตุการณ์เกิดขึ้น กับลุงแมวนะเหตุการณ์แรกเนี่ยก็ถ้าใครได้อยู่ในช่วงเวลานั้นนะก็ลุงแมวได้โพสต์ตัว วิดีโอเกี่ยวกับเรื่องโวกนะก็ดราม่าประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกันเยอะเหมือนกันนะค่อนข้างเข้มข้นนะครับในช่องแล้วก็อารมณ์เหมือนกับมาไฟๆกันนิดนึงเนาะซึ่งตอนแรกลุงแมวก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่ก็ ปล่อยผ่านไปเนาะแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนก็ลุงแมวได้ไลฟ์ที่ช่อง YouTube นะตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มกว่าแถวๆนี้นะแล้วก็มีความสุขมากนะตอนนั้นนะครับเพราะว่าคุยกันเรื่องเกมที่ชอบนะตอนวัยเด็กนะครับว่าเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าตอนเป็นเด็กเล็กๆเลยอะพอ เล่นเกมนะมันเครื่อง Famicom เครื่อง Super Famicom แล้วก็มีหนังมี การ์ตูนช่วงนั้นเนี่ยแล้วมันรู้สึกยังไงนะแล้วก็รู้สึกว่าคุยกับท่านผู้ชมตอนนั้นก็เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็คงมีความสุขเหมือนกันนะคือได้นั่งคุยกันเนาะแล้วก็เหมือนกับ พาไปในอดีตด้วยกันอะไรทำนองเนี้ยแล้วลุงแมวก็หลับไปนะไม่ได้คิดอะไรแต่ก็รู้สึกว่ามันมีความสุขนะตอนทำตัว คอนเทนต์การไลฟ์นะครับหลังจากนั้นนะลุงแมวก็หลับไปใช่ไหมตื่นมาเมื่อเช้านี้ประมาณตีห้ากว่านะครับแล้วก็แปลกมากมันมีความรู้สึกที่แบบ คอนเทนต์เรื่องที่เหมือนกับ เรื่องโวกนะที่อารมณ์จริงๆก็คือมาไฟกันมาเถียงกันประมาณนึงมาทะเลาะกันประมาณนึงอะ รู้สึกว่าลุงแมวอะสำหรับตัวลุงแมวเองนะลุงแมวรู้สึกไม่โอเคเลยคือไม่โอเคในแง่ที่ว่า เรามาทำช่องนี้ทำไมอันนี้มันจะย้อนกลับมาเหมือนที่เคยคิดบ่อยๆนะครับวิกฤตวัยกลางคนใช่ไหมชีวิตเหลือน้อยเนาะคือเชื่อว่าคอนเทนต์ทำนองเนี้ยนะคุยกันที่มันค่อนข้าง critical หน่อยอย่างเงี้ยนะที่แบบมาเถียงกันอะไรซึ่งมันก็โอเคนะลุงแมวไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับหมายถึงว่าการทำช่องแบบนั้นนะซึ่งลุงแมวก็ชอบดูด้วยมันสนุกดีเนาะแต่ว่าพอมาอยู่ในช่องตัวเองจริงๆเราก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่แล้วก็เริ่มตั้งคำถามตัวเองว่ามีคำถามอะไรคำถามนะครับอะไรก็คือว่ามันได้ประโยชน์อะไรแน่นอนถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะเราก็อาจจะบอกเอ้ยประโยชน์มันมีนะเราได้เถียงกันเนาะเราได้คุยกันแล้วก็ ขยายความคิดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอณจุดนี้เนี่ยอายุ40กว่าๆเนี่ยเนาะ40นิดๆเนี่ยก็รู้สึกว่าประโยชน์มันไม่ค่อยมีในแง่ที่ว่าเราก็เชื่อแบบนึงเนาะคนอื่นก็เชื่ออีกแบบนึงแล้วก็การมาคุยกันแบบเนี้ยต่อให้มันได้แลกเปลี่ยนกันเนาะจริงๆก็มีหลายความคิดเห็นที่ลุงแมวรู้สึกน่าสนใจนะแล้วก็มันได้คิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผลลัพธ์ของมันน่ะมันก็ไม่ได้นำไปสู่อะไร หมายถึงว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปนะครับก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราจะทำคอนเทนต์ประมาณนี้ไปตลอดอ่ะมันจะ work ไหมนะแล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกเหมือนกันก็คือรู้สึกว่า มันร้อนนะมันร้อนรุ่มนะครับมันมีความ conflict แบบนี้เนาะแล้วเราก็ถามว่าเวลาเราเหลือน้อยนะเวลาเราเหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าเวลาเราเหลือไม่มากหรอกนะครับในชีวิตนะผ่าน อย่างน้อยก็ครึ่งทางแล้วแหละก็เลยคิดว่าถ้าเราจะเอาเวลาของเรามา ทำอะไรสักอย่างอ่ะมันควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนึกไปถึงคอนเทนต์ตอนกลางคืนที่ทำที่ได้คุยกับท่านผู้ชมอ่ะแล้วก็นึกถึงอดีตวัยเด็กอะไรเงี้ยแล้วมันฟินนะครับมันฟินเนาะลุงมาก็เขียนเนาะน่าจะเป็นเรื่องของการแบบสคสนะครับคือการส่งความสุขใช่ไหมคือใครเข้ามาดูเนี่ยก็ มีความสุขเนาะมีความสุขแน่นอนลุงมาไม่ได้เป็นแบบ ตลกหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าจะพูดอะไรให้มันตลกได้นะแต่ว่าความสุขที่ว่าเนี่ยอย่างน้อยก็คือ การมีประสบการณ์ร่วมกันในอะไรบางอย่างเวลาเราพูดถึงการ์ตูนที่เราชอบใช่ไหมตอนเราเป็นเด็กเคยอ่านอย่างเงี้ยลุงมาเชื่อว่ามันก็จะพาเรากลับไปสู่ช่วงเวลาที่ดีๆหรือว่า ส่งต่อสิ่งที่มันมีประโยชน์นะมีประโยชน์นี้ในที่นี้ของลุงแมวเนี่ยก็คือเช่นแบบเกมออกใหม่มันสนุกไหมนะครับมันดียังไงอย่างเงี้ยเนาะเครื่องนี้มันน่าซื้อหรือเปล่าคือมันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อะที่ลุงแมวรู้สึก ไงครับโจอี้ครับ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า นี่ต่างหากที่น่าจะเป็น mission เนาะ mission ของช่องแมวนูนนะครับที่ คงไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องดราม่าหรือเรื่องแบบคุยกันในเชิงความคิดอะไรเท่าไหร่เนาะคือ เชื่อว่ามันมีพื้นที่อีกเยอะมากนะครับที่เป็นแบบนั้นนะแล้วก็จริงตอนนี้ก็มีเยอะมากแล้วจริงๆนะมีหลายช่องมากที่เขาทำกันนะแล้วก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่อยู่ตรงนั้นเท่าไหร่แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่างที่บอกว่าบรรยากาศอะพอมันเกิดแบบนั้นขึ้นอะลุงแมวก็ไม่ค่อยโอเคเลยนะลุงแมวก็เลยตัดสินใจเนาะไปนั่งลบตัววิดีโอนะครับทั้ง2เรื่องนะทั้งเรื่อง woke แล้วก็เรื่อง คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการ spoil นะที่ลุงแมวบอกลุงแมวไม่ชอบอะก็ลบออกไปละนะครับเพราะว่าไม่อยาก ให้มันอยู่ในช่องหมายถึงว่าไม่อยากให้บรรยากาศแบบนั้นหรือความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยอยู่ในช่องแล้วก็ ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขดีกว่าเนาะ น่าจะ เป็นประโยชน์กับทั้งท่านผู้ชมด้วยนะแล้วก็เป็นประโยชน์กับทั้งลุงแมวเองด้วยแล้วก็ตอนทำอ่ะอย่างน้อยการได้พูดถึงมันการได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ เรื่องที่เราชอบเรื่องที่เรามีความสุขมันก็น่าจะโอเคกว่าเนาะไม่งั้นมันก็จะเหนื่อยเกินไปนะครับที่จะต้องแบกรับดราม่าอะไรใดๆขอให้มีความสุขวันหยุดนะวันนี้วันอาทิตย์นะครับลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอใหม่วันถัดไปนะขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม